สวัสดีครับ พบกับป๋าจอนคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือสเต็ปบอลเต็งบอลเด็ดบอลเดี่ยวประจำวันที่ สี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผม และนี่ครับคือ สิบ นัดล่าสุดที่พบกันของทั้งสองทีมนะครับ แมนยูครับเอาชนะซันเดอร์แลนด์ครับ ไปได้ถึง หก นัดครับ เสมอ หนึ่ง นะครับ และแพ้ไปแค่ สาม นะครับ ซึ่ง ย้ำนะครับว่านี่คืออดีตนะครับ ผลงานในอดีตนะครับ แล้วเราไปดูผลการผลงานการเล่นปัจจุบันของเขานะครับ <coughs> และนี่นะครับคือผลงานล่าสุดเลยนะครับ ที่แมนยูได้ทำไว้นะครับ ชนะ สาม ครับ เสมอ สี่ ครับ แพ้แค่ สาม นะครับ ก็ยังถือว่าดูดีอยู่นะครับ ตอนนี้ และไปดูผลงานการเล่นในบ้านของแมนยูกันครับ นี่ครับ นี่คือผลงานเล่นในบ้านนะครับ ชนะ สี่ ครับ เสมอ สาม ครับ แพ้อีก สาม ครับ ก็ยังดูดีนะครับ ไม่ถึงกับแย่นะครับ แบบนี้ และเราไปดูทางด้านของฝั่งซันเดอร์แลนด์กันครับ จะเป็นยังไงครับ ไปดูครับ นี่ครับ <coughs> นี่คือฟอร์มการเล่นล่าสุดของซันเดอร์แลนด์นะครับ นี่ครับ ชนะ สี่ ครับ แพ้ สาม ครับ เสมออีก สาม ครับ ซึ่ง ทั้งสองทีมครับ มีฟอร์มการเล่นที่ ค่อนข้างจะ เท่ากันเลยครับ ดูครับ นี่คือ ผลงานทีมบุกนะครับ หรือทีมเยือนนะครับ ของซันเดอร์แลนด์นะครับ ชนะ สี่ ครับ แพ้ หนึ่ง ครับ ขออภัยครับ เสมอ หนึ่ง ครับ แพ้ไปอีก ห้า ครับ โอ้โห พอออกมาเป็นแบบนี้แล้ว นัดนี้จะบุกเอาชนะแมนยูได้หรือเปล่าครับ ตามไปลุ้นกันครับ เอาละครับ และนี่คือราคาเปิดของทั้งสองทีมนะครับ ซึ่ง จะมีหลายสำนักนะครับ แต่ละสำนักนะครับ ผมไม่สามารถให้ดูได้นะครับ แต่ราคาเปิดนะครับ จะเปิดอยู่ที่ หนึ่ง ลูกครับ ถึง หนึ่ง ลูกครึ่งครับ จะอยู่ที่ ประมาณนี้เลยครับ และ ราคานะครับ เฉลี่ยของทีมเหย้านะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง นะครับ ของทีมเยือนนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ซึ่ง เห็นได้ชัดว่า ราคานะครับ ถูกเอนไปทางทีมเยือนนะครับ ดูครับ แต่นะครับแต่แต่นะครับ ต้องไปดูราคาไหลนะครับ ราคาไหลนะครับ กลับเหลือแค่หนึ่งลูกนะครับ และราคานะครับถูกเทไปทาง ทีมเจ้าบ้านนะครับ อย่างแมนยูนะครับ อยู่เฉลี่ยที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ และในราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับ หรือซันเดอร์แลนด์นะครับ จะขึ้นนะครับ เป็น ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ โดยเฉลี่ยครับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ครับ มีให้เห็นครับ และยังตัดสินอะไรไม่ได้ครับ ต้องไปดูราคาหน้างานครับ ไปเลยครับ และนี่ครับ นี่คือราคาหน้างานของทั้งสองทีมนะครับ และหากใครสนใจ ทีเด็ดบอลสเต็ปนะครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ในคลิปเลยนะครับ แอท เจ เจ เจ็ดแปด ครับ อย่าลืมครับ มาเจอกันครับ และนี่ครับ ผมแอบเอา แผนการเล่นของทั้งสองทีมมาให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับ โอเคครับ ไปต่อครับ นี่ครับ เรามาดูกันที่ราคาค่าน้ำของทั้งสองทีมกันครับ ราคาของแมนยูนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับ ของซันเดอร์แลนด์นะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ครับ และเปิดมาแบบนี้ครับ เลือกไปทาง เลือกเชียร์ครับแมนยูได้เลยนะครับ เพราะว่า ฟอร์มการเล่นของแมนยูครับ ณ ตอนนี้นะครับ ที่มีคุณภาพนักเตะและชั้นเชิงเกมที่แบบ เหนือชั้นกว่าของซันเดอร์แลนด์นะครับ แต่นะครับ ถ้าแมนยูไม่พลาดเองนะครับ เกมนี้ปิดได้สบายแน่นอนครับ รับประกันครับ เลือกเชียร์แมนยูครับ และนะครับ และหากใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์ใต้ คลิปพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ទៅបានជួបចេះភ្លៀងខ្លួនសុំត្រូវគ្នាពេលគេស្នេហ៍មិនចេះកែផងពេលគេក្បែរមិនចេះថែផងឆ្លើប្រកែកមិនចេះលងឡើយព្រោះសុំបែកទឹកមកឯង។